ก่อนอื่นนะคะก็จะไปที่การดาวน์โหลดก่อนเลยเนาะก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็คลิกไปนะด้านบนนะคะ ค้นหานะคะ ตามนี้เลยนะคะ พิมพ์ตามเลยเนาะ ก็จะเป็นแอปนี้นะคะ ก็ให้ดาวน์โหลดติดตั้งเลยเนาะ แล้วก็กดเปิดนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ก็ ให้เรานะคะคลิกเข้าสู่ระบบนะคะ สีแดงนะคะ ก็จะมีให้เลือกผ่าน Facebook กับ Google นะคะ ก็เลือกอะไรก็ได้เลย พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็วิธีการทำงานนะคะ ก็คืออ่านข่าวนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข่าวหมดเลยนะคะ ก็ให้เรากดที่ข่าวไหนก็ได้ค่ะ พอกดนะคะก็รอนะคะ ใครเน็ตดีๆก็ไม่ต้องรอเนาะ แล้วก็มาสังเกตรูปไอ้ด้านข้างนะคะ รูปหนังสือเนาะเหลืองๆ ก็ถ้ามานี้แล้ว ถ้าตัวสีน้ำตาลไม่วิ่งนะคะ ก็ให้เราเลื่อนนะคะไปเรื่อยๆนะคะ แบบถ้าเลื่อนจนสุดแล้วมันไม่เต็มก็ให้เลื่อนขึ้นมาอีกทีนะคะ พอมันจะเต็มแล้วก็ให้เราลากลงไปข้างล่างยาวๆเลยนะคะ ก็มันก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะ แล้วก็รอนะคะ เป็นเหรียญที่เราจะได้นะคะ พอได้มาแล้วนะคะ 30 คะแนนนะคะ คะแนนก็แล้วแต่วันนะคะ เผื่อเขาจะมีแบบ บวกเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกข่าวอื่นอ่านได้เลยนะคะ ก็จะเหมือนเดิมเนาะ เขากำจัด 50 นะคะ ข่าวต่อวันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้แต้มด้วยนะคะ แต่เข้าไปเมื่อกี้ได้นะคะ แต่ว่าไม่รอดีกว่าเนาะ แล้วก็ด้านบนเมื่อกี้นะคะ เป็นโฆษณานะคะ แล้วก็เข้ามาตรงที่คำว่าสะสมแต้มเนาะ ก็จะมีให้สะสมนะคะ ก็มาเลือกกดกันได้เลยเนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นที่กระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะมาอยู่ใต้นี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นประวัติคะแนนที่เราได้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะ เป็นคะแนนนะคะ ที่เรานะคะสะสมนะคะว่า นั่นนะคะ มีเข้า wallet ธนาคาร แล้วก็เติมเงินมือถือเนาะ เดี๋ยวเข้าใหม่ให้ดูอีกทีนะคะว่าเข้าตรงไหน นี่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็แลก ประมาณ 3 วันนะคะ ถ้าเข้า wallet นะคะ เข้าธนาคารก็จะน่าเป็นอาทิตย์นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ ก็มีทั้งหมด 4 ธนาคารนะคะ ก็ใส่หมายเลขบัญชีแล้วก็ป้อนหมายเลขบัญชีอีกรอบนี่ก็จะเป็นเติมเงินเข้ามือถือนะคะ ก็น่าจะมีครบเครือข่ายเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นประวัติเงินออกนะคะของเรานะคะว่า นี่นะคะ ก็มาดูตรงเมื่อกี้ได้นะคะว่า ถอนเงินไปถึงไหนแล้วเนาะ ก็จะ